คลินิกชุมชนอบอุ่น เทศบาลเมืองลำพูน จัดตั้งขึ้นเมื่อ พ.ศ. 2549 ภายใต้นโยบายและการบริหารงานของคณะผู้บริหาร นำโดย นายประภัสร์ ภู่เจริญ นายกเทศมนตรีเมืองลำพูน และมีปลัดเทศบาล ซึ่งเป็นข้าราชการประจำ นำนโยบายไปสู่การปฏิบัติ การดำเนินงานด้านสุขภาพ เน้นการดูแลสุขภาพของประชาชนทุกเพศ ทุกวัย เพื่อนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลำพูน ทั้ง 17 ชุมชน พื้นที่ 6 ตารางกิโลเมตร จำนวนประชากร 11,193 คน คลินิกชุมชนอบอุ่น เทศบาลเมืองลำพูน เปิดให้บริการอย่างครบวงจร เน้นการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ ได้แก่ การส่งเสริมสุขภาพ การควบคุมป้องกันโรค การฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ป่วย และการรักษาพยาบาลอย่างมีมาตรฐาน ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความเป็นเลิศในระบบบริการปฐมภูมิ คลินิกชุมชนอบอุ่น เทศบาลเมืองลำพูน เป็นหน่วยบริการประจำในระบบหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า และโรงพยาบาลลำพูนเป็นหน่วยบริการรับส่งต่อ ปัจจุบันอัตราความครอบคลุมของการมีหลักประกันสุขภาพคิดเป็นร้อยละ 100 มีผู้ขึ้นทะเบียนเลือกคลินิกชุมชนอบอุ่น เทศบาลเมืองลำพูน เป็นหน่วยบริการประจำ ทั้งหมด 5,896 คน
การดูแลสุขภาพของประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลำพูน มีทั้งหมด 4 ด้าน
ด้านที่ 1 การรักษาพยาบาล ด้านการรักษาพยาบาล ทำการตรวจรักษาโดยแพทย์ ทันตแพทย์ เภสัชกร พยาบาลวิชาชีพ นักกายภาพบำบัด นักกิจกรรมบำบัด และเจ้าหน้าที่อื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงศุกร์ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา ถึง 18 นาฬิกา และในวันเสาร์ เวลา 9 นาฬิกา ถึง 16 นาฬิกา และจัดรถพยาบาลฉุกเฉินบริการตลอด 24 ชั่วโมง ปัจจุบันเปิดให้การรักษาพยาบาลเป็น 2 แนวทางการรักษา ทั้งการแพทย์แผนปัจจุบัน และการแพทย์แผนไทยประยุกต์ ด้านการแพทย์แผนปัจจุบัน นอกเหนือจากการตรวจรักษาโรคทั่วไปแล้ว ยังเปิดให้บริการคลินิกพิเศษ ได้แก่ คลินิกโรคความดันโลหิตสูง คลินิกโรคเบาหวาน คลินิกโรคกระดูกและข้อ ทำการรักษาโดยแพทย์เฉพาะทาง คลินิกกายภาพบำบัด กิจกรรมบำบัด คลินิกเด็กดีให้บริการฉีดวัคซีนเด็ก ตรวจรักษาโรคเด็กโดยแพทย์เฉพาะทาง บริการฝากครรภ์ คลินิกให้คำปรึกษาปัญหาสุขภาพจิต และคลินิกทันตกรรม ซึ่งให้การรักษาโดยทันตแพทย์ ด้านการแพทย์แผนไทยประยุกต์ ให้บริการนวดตัว นวดฝ่าเท้า ประคบสมุนไพร อบสมุนไพร รักษาโรคด้วยยาสมุนไพร และมีการฟื้นฟูมารดาหลังคลอด เช่น การนั่งกระโจม การทับหม้อเกลือเป็นต้น ให้บริการผู้ป่วยทุกสิทธิบัตรการรักษาพยาบาล สำหรับผู้ที่ใช้สิทธิ์หลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า ขึ้นทะเบียนกับศูนย์บริการ สามารถรับบริการโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ตามเงื่อนไขของสำนักงานหลักประกันสุขภาพ สำหรับสิทธิข้าราชการกรมบัญชีกลาง และสิทธิข้าราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สามารถใช้บริการเบิกจ่ายตรงได้ โดยไม่ต้องสำรองเงินจ่าย ด้านที่ 2 การส่งเสริมสุขภาพ คลินิกชุมชนอบอุ่น เทศบาลเมืองลำพูน ดำเนินงานส่งเสริมสุขภาพของประชาชน ทุกเพศ ทุกวัย ตั้งแต่หญิงตั้งครรภ์ มารดา และทารกหลังคลอด ทำการติดตามเยี่ยมบ้าน แนะนำให้ฝากครรภ์ และรับวัคซีนอย่างครบถ้วน สำหรับเด็กก่อนวัยเรียน มีการติดตามพัฒนาการเด็กที่อยู่ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในเขตเทศบาลเมืองลำพูน โดยทำการประเมินศูนย์เด็กเล็กน่าอยู่ ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลำพูน การส่งเสริมสุขภาพเด็กวัยเรียนและวัยรุ่น มีการจัดกิจกรรมโครงการต่างๆ ทั้งในและนอกสถานศึกษา เช่น โครงการอบรมผู้นำนักเรียน โครงการอบรมอสม.น้อย โครงการอนามัยโรงเรียนจัดให้มีการตรวจสุขภาพเด็ก และเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรคด้วยการให้วัคซีน โครงการรณรงค์ควบคุมป้องกันโรคติดต่อในโรงเรียน การส่งเสริมสุขภาพประชาชนทั่วไป ตลอดจนผู้สูงอายุ ชุมชนในเขตเทศบาลได้ดำเนินการจัดตั้งหมู่บ้านจัดการสุขภาพทั้ง 17 ชุมชน และจัดตั้งชมรมผู้สูงอายุทั้งหมด 18 ชมรม โดยกิจกรรมต่างๆของชมรมมุ่งเน้นการสร้างเสริมสุขภาพทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ มีการส่งเสริมกิจกรรมทางเลือกที่เหมาะสมกับผู้สูงอายุ เช่น การให้ความรู้ด้านสุขภาพ การฟังธรรมบรรยาย กิจกรรมฝึกสมอง การออกกำลังกายที่เหมาะสม ลีลาศ ไลน์แดนซ์ บาร์สโลฟ ไทเก๊ก รำวง คาราโอเกะ บิงโก เป็นต้น ในการส่งเสริมสุขภาพของประชาชนทั้ง 17 ชุมชนนั้น ได้รับความร่วมมือจากวัดภายในเขตเทศบาลเมืองลำพูน ทั้งหมด 19 วัด ซึ่งได้เข้าร่วมโครงการวัดส่งเสริมสุขภาพ โดยการสนับสนุนของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลำพูน ด้านที่ 3 การควบคุมและป้องกันโรค การดำเนินงานควบคุมและป้องกันโรคแบ่งออกเป็น 2 งานหลัก ได้แก่ โรคติดต่อและโรคไม่ติดต่อ โรคติดต่อที่เป็นปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญในเขตเทศบาลเมืองลำพูน ได้แก่ โรคไข้เลือดออก มีการปฏิบัติงานร่วมกับอาสาสมัครสาธารณสุขทั้ง 17 ชุมชน ออกสำรวจและทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายทุกวันศุกร์ เดินรณรงค์แจกแผ่นพับและทรายอะเบทในชุมชน รวมทั้งประสานกับหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง ออกพ่นหมอกควันเพื่อควบคุมการระบาดของโรคไข้เลือดออก โรคไข้หวัดใหญ่ จัดกิจกรรมรณรงค์เคาะประตูบ้านทั้ง 17 ชุมชน และรณรงค์ในสถานศึกษาที่อยู่ในความรับผิดชอบ โดยแจกหน้ากากอนามัยและแผ่นพับ เพื่อให้ประชาชนและผู้ป่วยโรคติดเชื้อระบบทางเดินหายใจสวมใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือให้สะอาด รวมถึงจัดสื่อประชาสัมพันธ์ ให้ความรู้แก่ประชาชนผ่านช่องทางต่างๆ โรคอุบัติใหม่ อุบัติซ้ำ มีการจัดทำโครงการป้องกันโรคติดต่ออุบัติใหม่ อุบัติซ้ำ เพื่อควบคุมการเฝ้าระวังและการป้องกันการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เพื่อให้ทันต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค ทำให้ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลำพูนมีสุขภาพดีและมีความสุขในรูปแบบของตำบลวิถีชีวิตใหม่ปลอดภัยจากโควิด-19 โรควัณโรค ทีมอาสาสมัครสาธารณสุขทั้ง 17 ชุมชน ร่วมกันออกคัดกรองประชาชนที่อยู่ในเขตเทศบาลเมืองลำพูน ส่วนผู้ป่วยวัณโรคทางทีมสหวิชาชีพ นำทีมโดยแพทย์ ได้ออกเยี่ยมบ้านผู้ป่วยที่ยินยอมให้ได้รับการดูแลกำกับการกินยาแบบมีพี่เลี้ยง ตามแนวทางการเยี่ยมบ้านผู้ป่วยวัณโรค การควบคุมป้องกันโรคไม่ติดต่อ โรคความดันโลหิตสูงและโรคเบาหวาน คลินิกชุมชนอบอุ่นได้ดำเนินการเฝ้าระวังค้นหาผู้ป่วย โดยการคัดกรองโรคความดันโลหิตสูงและโรคเบาหวาน ให้แก่ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลำพูน ที่มีอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไปทั้ง 17 ชุมชน เมื่อค้นพบกลุ่มเสี่ยงแล้ว ได้แนะนำให้ได้รับการวินิจฉัยโดยแพทย์ที่คลินิกชุมชนอบอุ่น เพื่อที่จะได้รับคำแนะนำในการดูแลสุขภาพของตนเอง และได้รับการรักษาโรคอย่างถูกวิธีต่อไป โรคมะเร็งปากมดลูกและมะเร็งเต้านม สำหรับสตรีที่มีอายุตั้งแต่ 30 ถึง 60 ปี ในเขตเทศบาลเมืองลำพูน คลินิกชุมชนอบอุ่นได้ทำการเฝ้าระวังโรคด้วยการจัดอบรมให้ความรู้แก่อาสาสมัครสาธารณสุข เพื่อเป็นแกนนำทางด้านสุขภาพในการรณรงค์ตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านม และมะเร็งปากมดลูกเบื้องต้น เพื่อค้นหากลุ่มเสี่ยง กลุ่มผู้ป่วยในระยะเริ่มแรก ให้ได้รับการตรวจวินิจฉัยและรักษาได้อย่างรวดเร็ว การควบคุมและป้องกันโรคด้วยการส่งเสริมการให้วัคซีน คลินิกชุมชนอบอุ่นให้บริการวัคซีนแก่เด็กก่อนวัยเรียนในคลินิกเด็กดีทุกวันพุธ และได้ดำเนินงานอนามัยโรงเรียนและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่อยู่ในความรับผิดชอบด้วยการเสริมสร้างวัคซีน สำหรับการควบคุมและป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ จัดให้มีวัคซีนเพื่อป้องกันโรคที่คาดว่าจะมีการระบาดครั้งใหญ่ในประเทศ โดยให้บริการวัคซีนแก่กลุ่มเสี่ยงที่เป็นผู้ป่วยโรคเรื้อรังและผู้สูงอายุที่อยู่ในเขตเทศบาลเมืองลำพูน ด้านที่ 4 ด้านการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ป่วยและงานเยี่ยมบ้าน การฟื้นฟูสมรรถภาพและงานเยี่ยมบ้านดำเนินการโดยทีมสหวิชาชีพ ประกอบด้วย แพทย์ เภสัชกร พยาบาลวิชาชีพ นักกิจกรรมบำบัด นักกายภาพบำบัด และแพทย์แผนไทย โดยจะออกเยี่ยมบ้านผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ผู้พิการ ผู้ที่มีปัญหาทางด้านสติปัญญา และผู้ที่มีปัญหาสุขภาพจิต ที่ได้รับการส่งต่อจากโรงพยาบาลลำพูน และจากการค้นพบเองโดยอาสาสมัครสาธารณสุขสำรวจและส่งต่อ โดยออกเยี่ยมบ้านสัปดาห์ละ 2 ครั้ง คลินิกชุมชนอบอุ่น ได้เปิดให้บริการคลินิกฟื้นฟูสมรรถภาพ โดยนักกายภาพบำบัด และนักกิจกรรมบำบัด เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ วันพุธ และวันพฤหัสบดี เวลา 8:30 น.ถึง 12 น.การเข้าร่วมการดำเนินงานด้านการดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง กับสำนักงานหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า ที่มีคณะอนุกรรมการ Care Manager และ Caregiver ร่วมกันจัดทำ Care Plan ในการดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง โดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน มีการจัดตั้งแกนนำสุขภาพจิตในชุมชน และชมรมอาสาสมัครดูแลผู้พิการ โดยแกนนำสุขภาพจิตและอาสาสมัครดูแลผู้พิการนั้น ได้ผ่านการฝึกอบรมหลักสูตร การเฝ้าระวังปัญหาสุขภาพจิตในชุมชน และการดูแลผู้พิการ โดยสามารถออกปฏิบัติงานดูแลผู้ที่มีปัญหาสุขภาพจิต และผู้พิการในชุมชนได้ สำหรับผู้พิการในเขตเทศบาลนั้น ได้จัดตั้งชมรมเพื่อนช่วยเพื่อนผู้พิการเทศบาลเมืองลำพูน เพื่อให้ผู้พิการได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน งานสุขศึกษาในสถานบริการ การดำเนินงานสุขศึกษาในสถานบริการ ได้จัดกิจกรรมให้สุขศึกษาในระหว่างที่ผู้ป่วยรอรับบริการในช่วงเช้า โดยกิจกรรมจะเน้นให้ผู้ป่วยได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์และความคิดเห็นในการดูแลสุขภาพของตนเอง ตลอดจนให้ความรู้และเปิดโอกาสให้ผู้ป่วยได้ซักถามและมีส่วนร่วมในกิจกรรม เพื่อให้เข้าใจสภาพความเจ็บป่วยของตนเองและผู้อื่น ภายในคลินิกได้จัดให้มีมุมสุขศึกษา มีวารสารด้านสุขภาพ แผ่นพับ เอกสารความรู้ต่างๆ บอร์ดนิทรรศการเกี่ยวกับสุขภาพอนามัย เพื่อให้ผู้ที่มารับบริการสามารถศึกษาค้นคว้าสาระน่ารู้ต่างๆ ในช่วงเวลาที่รอรับบริการ งานสุขศึกษานอกสถานบริการ ดำเนินการจัดทำข่าวประชาสัมพันธ์ บทความ และสาระน่ารู้ของคลินิกชุมชนอบอุ่น ให้ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลำพูน ได้รับทราบผ่านช่องทางโซเชียลมีเดีย เว็บไซต์ Facebook และเสียงตามสายทุกเช้าวันอังคาร เวลา 7:30 น.ถึง 8 น.รวมถึงจัดกิจกรรมให้สุขศึกษาในชุมชน ทั้ง 17 ชุมชน โรงเรียนต่างๆ ตลอดจนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่อยู่ในเขตเทศบาลเมืองลำพูน รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ